อืม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว
โซนเส้นแซม
วันนี้พี่ตุ้ยไม่ได้เมาใช่ไหมคะ
ไม่เมาครับ
<laughs> วันนี้นะคะพี่โยกับพี่ตุ้ยนะคะก็ไม่มีอะไรมากก็มาทักทายแล้วก็จะมาทำคลิปสนุกๆให้ดูหลังจากที่ Socialcam มันบ้งไปหลายวันค่ะคุณน้องก็เลยบอกว่าพี่ตุ้ยไปเปิดเพลงซีนะครับมัน Socialcam มันบ้งไปหลายวันก็เลยบอกว่าวันนี้ก็จะมาทำคลิปให้ดูว่าแบบว่าเฮ้ยเราอยู่ที่บ้านกันแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ พี่โยเนี่ยนะคะกำลังจะบอกว่าพี่โยเนี่ยตอนเนี้ยทุกอย่างมันสีชมพูหมดเลยคุณน้อง จริงไหมพี่ตุ้ย
อืมชมพู
<laughs> แล้วพี่ตุ้ยชอบสีชมพูไหมคะ
ชอบสิแต่
น่ารักที่สุดเลย
อืม
บอกจะบอกว่า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอะไรอ่ะ
<laughs> ตูดเด็ก <laughs> จะบอกว่าคือจริงๆมันเป็นหน้าอกที่ทำมาแล้วก็เขาเรียกว่าเนื้อของคนอ้วนด้วยนะคะคุณน้องก็เลยเบียดกันมันก็เลยแบบว่าชิดขนาดแบบว่านมแบบว่าเวลาเราใส่เสื้อในเราก็ดันนมสักนิดนึงนะแต่มีสิ่งหนึ่งในวันนี้ที่พี่โยจะบอกว่ามันสีชมพูมากๆแล้วว่าหนุ่มๆชอบนะคะไอสิ่งนี้ก็คือตัวนี้นะคะคุณน้อง
อ่า อ่า
Skin One Rose นะคะเป็นครีม ทาหัวนมสีชมพูนะคะคุณน้อง
อะไรนะ
ทาหัวนมชมพู เหมือนที่แกเห็นนะล่ะ <laughs> อายคุณน้องอายจังเลยอ่ะพี่อายมากเลยคุณน้อง
ชมพู
อายไหม
อืม
<laughs> ดีจังเลยอ่ะชอบชอบจะบอกว่า อันนี้นะคะเป็นครีมทาหัวนมชมพูนะคะเขาบอกว่าครีมตัวนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่ายาทาหัวนมสีชมพูดีกว่าของสกินวันตัวนี้นะคะคุณน้องสกินวันเนี่ยปกติอะพี่อธิบายก่อนเขามีผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นครีมสกินวันที่พี่โยใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะเป็นเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์เขาเลยแหละคุณน้องเพราะว่าเราใช้จริงมาตั้งนานแล้วพี่ตุ้ยก็ใช้จริงนะพี่ตุ้ยเนาะใช้จริงมาตั้งนานแล้วจริงๆแล้วใช้จริงๆคุณน้องอันนี้คือปรับสภาพผิวก่อน
ใช่ครับใช่ใช่
ทัดลงครีมทุกตัวนะคะแล้วก็เป็นตัวกันแดดตอนเช้าคือ work มากกันแดดนี่คือไม่ต้องใช้รองพื้นเลยคือใช้แทนกันแดดเนี่ยแทนรองพื้นได้เลยสำหรับวันเบาๆใช่
อย่างที่บอกว่า ผู้ชายใช้ได้นะเพราะว่า
ใช่พี่จะได้เก่งก่อนใช้ได้นะคะกันแดดก็จะเป็นเนื้อมูสแบบนี้นะคะคุณน้องซึ่งเลิศมากอ่ะนี่โอ้ยแต่ละเนี่ยนะคะนี่เลยเนื้อมูสแบบนี้นะคะเวลาทาปุ๊บมันจะเหมือนแบบเป็นรองพื้นเบาๆซึ่งจริงๆแล้วพี่ตุ้ยชอบมากคือออกแนวคลั่งเลยสำหรับกันแดดของเขานะคะ อันนี้ก็เป็น คือครีมกลางคืน night cream นั่นแหละค่ะคุณน้องก็เป็นครีมกลางคืนก็คือทาปรับสภาพผิวก่อนแล้วทากลางคืนนะอ่ะมาพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างพูดถึงเรื่องยาทาหัวนมกันเพราะเขาจะมีมี BB ด้วย BB เมาส์ก่อน BB ด้วยนะ BB ของเขานะเลิศมากทาแล้วแบบว่าเนียนมากโดยเฉพาะสีนี้คุณน้องทาเจ้าสาวตลอดพี่โยนะคะในคลิปในรีวิวที่น้องเห็นพี่โยทานี้เลยนะคะแล้วก็ทาชมพูนี่สำหรับคนที่ชอบเที่ยวกลางคืนให้มันมีวิงวิงนะอ่ะ พูดยาวมากพี่ตุ้ย
รออยู่เนี่ยรอเห็นสีพู
แหมเห็นทุกคืนไม่พอเลยเนาะ ก็คือตัวนี้นะคะไม่ใช่ยาหม่องนะคะคุณน้องแต่เป็นครีมทาหัวนมนะคะก็คือทาปุ๊บเดี๋ยวเขาบอก7วันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยว่าหัวนมของเราเนี่ยจะสีชมพูมากยิ่งขึ้นสำหรับน้องๆคนที่แบบว่า พี่โยไม่ทะลึ่งนะคะไม่ได้18คือ18บวกนิดๆแล้วกันแต่เป็นคำพูดนะแต่พี่โยก็ไม่ได้เป็นการกระทำว่าจะต้องมาทาหัวนมเต็งให้ดูนะแต่ว่าก็จะบอกว่าคือบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าด้วยการเสียดสีของเสื้อผ้านะคะทำให้หัวนมของเราเนี่ยมันดำนะคะคุณน้อง
ใช่ หรืออาจจะแบบว่า อ่า
อย่าทะลึ่งนะห้ามทะลึ่งไม่ได้เลยนะเพราะว่าน้องๆดูเยอะนั่นแหละจะทำให้หน้าอกของเราหรือว่า
อาจจะ ใช่
นั่นของเรามันสีเข้มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ตัวช่วยตัวนี้นะคะไปช่วยทำให้หัวนมของเราสีชมพูมากยิ่งขึ้นนะอุ้ยตายหมานี่ฉันก็กัดกันเพลงก็ดังโอ๊ยปวดหัวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทาให้มันชมพูมากยิ่งขึ้นคุณน้องแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยนะคะคุณปืนเจ้าของสกินวันเนี่ยเขาบอกว่าพี่โยตัวนี้เนี่ยของปืนเก๋มากคือสามารถทาสิวที่มันเพิ่งขึ้นมาที่มันเปล่งๆเนี่ยสามารถทาภายใน1คืนปุ๊บเนี่ยมันจะยุบลงอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าครีมตัวนี้จะไปช่วยแล้วก็เขาบอกว่าครีมตัวนี้เนี่ยไม่มีสาร HA ที่มันกัด หัวนมเราทำให้เราแสบเราคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็คือจะมีความเย็นๆนิดนึงจะทำช่วยให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าผลัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วตรงสิ่งตรงนั้นน่ะที่เราจะทากันเนี่ยให้มันหลุดออกไปนะคะแล้วก็นำสีชมพูขึ้นมาแทนนะคะก็คือจะช่วยทำให้เราดูเป็นสาวมากยิ่งขึ้นนะคะคุณน้องหลังจากเราแบบว่าเนาะเป็นป้าแบบพี่อย่างเงี้ยแบบอาจจะแบบว่านิดนึงอะไรเงี้ยพี่ตุ้ยก็เห็นอยู่นะว่ามันชมพูขึ้นจริงๆเนาะ นะคะเดี๋ยวพี่จะมาสาธิตให้ดูจากหน้าอกพี่ตุ้ยนะ
ใครอะไรฮะ
พี่ตุ้ยแกก็ต้องทำให้น้องๆเขาดูหน่อยเป็น
อ่า
แต่ว่า18บวกปะไม่รู้นะแต่ว่าเป็นผู้ชายอ่ะนิดเดียวนี่นะคะหัวนมนาง <laughs> เอางี้ดีกว่าไม่กล้าเดี๋ยวอายก็คือเนี่ยค่ะพี่โอใช้จริงเนาะเนี่ยมามันเนี่ยไปนะคะนี่นะคะ
อาจจะทาไม่ทาคะ
ใช้คุณปืนเพิ่งทำออกมาเลยเป็น item ใหม่ของเขาเลยนะคะทานี่นะคะคุณน้อง
เฮ้ย
นี่นะ
เอ้ย
หลบพอแล้วไม่เอาก็คือทาแบบนี้นะคะทุกวันทุกวันนะคะ7วันก็จะเห็นผลเลยว่าเฮ้ยหัวนมเราจะชมพูขึ้นนะคะยังไงเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยค่ะไปซื้อได้ที่ร้าน Walk in Closet นะคะที่ห้วยขวางนะคะตลาดกลางคืนนะเปิดตั้งแต่3 ทุ่มถึงตี 3นะคะหรือน้องสั่งซื้อกับคุณปืนก็ได้นะคะก็คือเป็นยาทาหัวนมอันนี้นะคะสีชมพูแล้วก็สามารถทาปากได้ด้วยปากเป็นสีชมพูได้ด้วยนะคะโดยที่เราไม่แสบเคืองนะคะคุณน้องเพราะว่าสิ่งนี้เขาทำมาเพื่อสิ่งนี้แล้วเขามีอย.นะคุณน้องไม่ใช่กระโหลกกะลามั่วซั่วนะคะก็คือมีอย.นะคะคุณปืนเขาเน้นย้ำอะไรผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยทุกตัวได้รับการยอมรับหมดนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่โยจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของคุณปืนนะคะตัวนี้นะคะได้รางวัลแล้วนะคะคุณน้อง
ใช
คุณปืน่ได้ไปรับรางวัลมาแล้วนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นนะคะคุณน้องของสกินวันนะคะเห็นไหมคะว่าพี่โย
ไม่ต้องห่วงเลยครับว่านี่หมอเขาเป็นคนคิดแล้วก็ผลิตด้วยนะครับ
ใช่ ผลิต คิด ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ลองไปดูแล้วกันที่ร้านWalk in Closet นะคะที่ห้วยขวางนะคะวันนี้พี่โยกับพี่ตุ้ยก็ขอทาหัวนมอีกข้างนึงให้พี่ตุ้ยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะเอาทาข้างเดียวไม่ได้ทาสองข้าง
อ่า
จะให้ลิ้นทา
มาบาจา
นี่นะคะ
เออ
โอเคค่ะวันนี้พี่โยไปก่อนขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวพี่โยให้พี่ตุ้ยทาให้ก่อนนะคะวันนี้สำหรับ ตรงส่วนนี้นะคะคุณอาจจะเซ็กซี่18บวกนิดนึงแต่ว่าอย่าว่ากันเพราะว่าเราไม่มีอะไรโป๊เปลือยเพราะเขาเป็นผู้ชายและพี่เป็นผู้หญิงถูกป้าโอเคค่ะ
นี่อะไรอ่ะ ตูดเด็ก
โอเคค่ะ